ไอ้โชค ขโมยอีกแล้วนะ เสียงตะโกนด่าทอดังลั่นตลาด เมื่อเจ้าโชค สุนัขพันทางหูแหว่ง คาบถุงลูกชิ้นวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างตราหน้าว่ามันคือหมาสันดานเสียที่ชอบลักขโมยของชาวบ้านไปกินเองจนเอื่อมระอา แต่วันนี้ป้าเขียวเจ้าของร้านทนไม่ไหว จึงเปิดกล้องวงจรปิด เพื่อตามล่าหาที่กบดานของมัน ภาพที่ทุกคนเห็นทำให้ความโกรธแค้นมลายหายไปในพริบตา เมื่อเจ้าโชคไม่ได้วิ่งไปหาที่แอบถิ่นอย่างเอร็ดอร่อย แต่มันกลับคาบถุงอาหารฝ่าสายฝนเข้าไปในตึกร้างท้ายซอย ท่ามกลางความมืดสลัวและเสียงฟ้าร้อง ภาพที่ปรากฏคือเจ้าโชคค่อยๆ วางถุงอาหารลงอย่างเบามือ ต่อหน้าแม่แมวจรจัดขาพิการที่ซูบผอมจนเห็นซี่โครง มันยอมอดมื้อกินมื้อ และยอมถูกคนทั้งตลาดรุมด่า เพียงเพื่อให้แม่แมวมีแรงผลิตน้ำนม เลี้ยงลูกน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลก สายตาที่โชคมองดูครอบครัวแมวตัวน้อย ช่างอ่อนโยน ขัดกับรอยแผลเป็นกล้านโลกบนตัวของมันเหลือเกิน จากเสียงสาปส่งเปลี่ยนเป็นความเงียบงัน และน้ำตาที่ไหลนองหน้าคนทั้งตลาด ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้คราบหัวขโมย คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าใครจะคาดถึง เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป และหมาที่โลกไม่ต้องการตัวนี้ ก็ได้สอนให้เรารู้ว่าความเมตตาที่แท้จริงนั้นไม่มีข้อแม้และไม่มีพรม